นี่ก็มาออกหน่วยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าสามหกเฮ้ยสองห้าหกสาม หนึ่งพฤศจิกนะครับ มันหวยออก อันนี้ก็เป็นที่พี่แมนนะครับเพิ่งมาถึงพี่แมนจะตัดทรงอะไรครับพี่แมน
ลองตรงกลางครับ
เอาตรงกลางตัดเลยครับจะตัดรองทรงกลางอ่ะนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ก็มีคนนั่งรอตัดผมอยู่นะครับผม ก็ทีมงานของเราหมดเลยนะครับสำนักสำนักเราหมดเลย อันนี้ก็ช่างบูมกำลังคุยกับลูกค้าอยู่ครับ เราก็จะปล่อยให้ช่างบูมคุยกับลูกค้าไปก่อนนะครับก็เป็นบรรยากาศอันนี้ช่างช่างโตช่างโตส่งนักเรียนช่างโตซะก่อนนะครับปัตเตอร์เลียนไม่คม <laughs> อ่าช่างโตส่งนักเรียนกำลังลำหวีอยู่ท่าลำหวี <laughs> ใช้หวีเก่งก็จะเหมือนลำนะครับอ่าใช่ไหมเหมือนลำหวีไหมลำหวีปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> เครื่องสะดวกด้วยอันนี้ก็พี่พี่เอกครับลองทรงต่ำจอนบางก็ยังไม่เสร็จนะครับปล่อยให้พี่เขาทำงานไป เราค่อยมาตรวจทีหลัง อันนี้เสือซุ่มครับแอบซุ่มอยู่คนเดียวเลย <laughs> นะครับไม่ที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 ่ไม่พูดนี่คือมีของหรือว่าหรือว่าไม่รู้
โนครับ
<laughs> ที่เงียบนี่คือมีของไม่ใช่ใช่ไหม
กำลังนึกตำราอยู่ครับ
กำลังงัดตำราอยู่นะครับ อาจจะหลงลืมกันบ้าง เปิดข้างเบอร์หนึ่งเนาะอ่า เปิดข้างหรือรองทรงสูงนั่นเอง ตัดผมไหมครับ ตัดผมฟรีนะครับ อ่านี่ก็บรรยากาศผู้คนมาทำบุญที่วัด <laughs> ตัดไหมพี่ <laughs> อ่า ก็เป็นบรรยากาศมาออกหน่วยกันนะครับ ใครสนใจเรียนตัดผมก็ทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ อ่า ช่างนัดเกษาประเพลินเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิป อันนี้ช่างบูม ช่างบูมกำลังโซโล่อยู่ ช่างบูมคุยกับลูกค้าอยู่ไอช่างบูมนี่ค่อนข้าง ฝีมือไม่เท่าไหร่แต่ฝีปากดีนะครับ <laughs> ไอ้นี่แซวแซวน้องเล่น ไม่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  อันนี้คือการแซวเล่น โอเค ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะครับ โอเคครับ